รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าว น่ากินจังเลย อร่อยมากเลยเนี่ย อร่อยจริงๆเฮ้ย อร่อยจริงๆแบบนี้อ่ะฉันอยากกินข้าวจะตายแต่แล้วเนี่ย อร่อยมากเลย เฮ้ย กินเสร็จก็จะกินเสร็จละเอ้ยก็จะอิ่มละ ไปดีกว่า เอ๊ะเจ้าชายเขาไปใครกันเนี่ย ไปดูหน่อยสิ ในที่ปราสาทเราเนี่ย ไปดูดีกว่าเฮ้ย ดูสิ ดูดีกว่า เฮ้ยไปดูกัน
สวัสดีครับ มีใครที่ ชื่อว่า เจ้าหญิงแก้วตาไหมครับพอดีว่าผมจะคุยอะครับ เธอชื่อ เจ้าหญิงแก้วตาใช่ไหมครับ
อ๋อฉันใช่ค่ะ ฉันเองค่ะเจ้าหญิงแก้วตาค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรหรอคะดีว่าฉันไม่รู้จักมาก่อนนะคะ
ผมชื่อเจ้าชาย เหมันครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเจ้าหญิงแก้วตา
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเจ้าชายมัน โห ช่วงนี้ มาหาเราใช่ไหมคะ
อ๋อเปล่าครับ แต่ผมก็จะอยากให้คุยกับเจ้าหญิงแก้วตาอะครับเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้สิคะคุณ เจ้าชายเหมัน
พอดีว่า บ้านของเธอก็สวยงามมากเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะคุณเจ้าชายเหมัน ขอบคุณที่บ้านของฉันสวยนะคะขอบคุณจริงๆนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ พอดี พอดีว่า พ่อแม่ของเธอหายไปไหนหรอครับ
อ๋อ พ่อแม่ของฉันเหรอคะเขาไปทำธุระค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
อ๋อครับเจ้าหญิงแก้วตา
เธอคิดเหมือนเราไหม คิดอะไรเหรอ ฉันจะแก้แค้นอีนาน เจ้าหญิงแก้วตาอะไรเหรอเพราะอะไรอ่ะก็ฉันอิจฉาแก ที่แกสวยกว่าฉัน เออใช่สิฉันก็รังเกียจแกจริงดิ ใช่ใช่ รำคาญหาจริงเลยเนาะ นี่ฉัน กูไม่ชอบ ขี้หน้ามันเลย มันตอแหล มันน่าสันดาน ที่จริงน่ะ ใช่สิ ฉันคิดวางแผนแล้วล่ะ <laughs> สักวันหนึ่งฉันจะแก้แค้นฉันจะ ทำให้ เธอไม่กลับมา กลับคืนขึ้นมาอีก <laughs> แก้แค้นมันแน่ สักวันหนึ่ง เธอจะทำให้หายแน่ <laughs> ไปกันเถอะไปกัน ฉันจะแก้แค้นมัน หรอใช่ ไปกันเถอะฉันรีบ หาอีนางเจ้าหญิงแก้วตา แน่ จะคิดวางแผนอะไรแน่นอนใช่กันรีบๆฉันจะไปหา แก้ให้เป็นเพื่อนคนดีเดี๋ยวฉันแก้แค้นแล้วก็จะแก้ให้หายตัวไปแน่ไปกันเถอะ วางแผนร้ายดีแหละไปกัน